โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาที่เกรดเทอมที่ 3 นะคะ ก็คือที่ประเทศตุรกี ประเทศตุรกีเทอมนี้เราเรียนน้อยกว่าเทอม1แต่ว่าก็พอๆกับเทอม2เนาะ เราเรียนไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอ้ย 7 วิชานะคะ 7 วิชา ส่วนคือตุรกีอะเราเรียนที่อิสตันบูลเนาะ แล้วด้วยความแบบอิสตันบูลมันเป็นเมืองใหญ่มาก แล้วมหาลัยเราอะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ campus อยู่หลาย ๆ ที่แล้วบางทีอาจารย์อะก็มาจาก campus อื่นด้วยที่ไม่ได้มาจากศึกษาศาสตร์อย่างเดียวทำให้อาจารย์เดินทางมาสอนลำบาก เลยทำให้ส่วนมากคลาสอะก็เลยเป็นออนไลน์นะคะ ประมาณเกิน 60%ของคลาสเป็นออนไลน์ เพื่อนก็เลยแบบไม่ค่อยโอเค เพราะแบบถ้าจะเรียนออนไลน์ฉันก็ไม่ต้องมาตุรกีก็ได้ไหม ฉันก็เรียนที่ประเทศฉันก็ได้ไหม คือเพื่อนก็เสียเงินจากประเทศของเขาเองมาเรียนเนาะ มันก็จะมีแบบกลุ่มได้ทุนกับกลุ่มเสียเงินเรียนเองก็มีนะคะ เขาก็โอเค เกิดเรื่องเกิดขึ้นดราม่า แต่ว่าเรามาพูดเรื่องวิชา อ่ะเรารีวิว แต่รีวิวเทอมไงมันก็ควรพูดเรื่องนั้นอ่ะ ถัดมาวิชา วิชาแรกคือ Sociology in Education วิชานี้ก็จะพูดเกี่ยวกับพวกสังคมต่างๆ ในพวกเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย นึกอะไรไม่ออกหรอว่า เธอคือมีอาจารย์คนหนึ่งอะเก่งมากจำอาจารย์ได้อย่างเดียวคือจบออกฟอร์ดเก่งมากแล้วเป็นคนตุรกีคือเก่งมากๆ เนื้อหาที่เรียนก็คือดีมากๆ อย่างเช่นอะไรอะทุกคนเราลืม <laughs> เธอ ฉันปึกแท้ๆปึกมากๆเลย glass lifting ปะเอ้ย ไม่ใช่ glass elevator ปะอัดใหม่ได้ปะไม่เอา <laughs> มันเหมือนมีเออแบบพวก keyword หรืออะไรพวกนี้อย่างเช่น สังคมชายเป็นใหญ่ หรือว่าเวลาปัญหาสังคมในระบบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยที่เราเจอเออ ถัดมา gender in play education ก็คือเพศศึกษาในเกี่ยวกับการเล่นของเล่นของเด็กเนาะ อันนี้ก็โอเคอาจารย์ชิลอะทุกวิชาอาจารย์ชิลหมดเธอฉันชิลเพราะฉันไม่ค่อยเข้าเรียน ถัดมา family in early childhood education ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับครอบครัว ผู้ปกครองการสอนเด็ก parenting ต่างๆสำหรับเด็กปฐมวัย เออ อันนี้หลักๆงานก็จะได้ทำเกี่ยวกับนำเสนอ family program ในประเทศของคุณเอง ซึ่งของประเทศไทยเรานำเสนอเน็ตป๊าม้าไป ก็ดีนะน่าสนใจมากๆเลยทุกคน ใครอยากรู้จักไปค้นหาได้เน็ตป๊าม้าเนาะ .com เป็นแบบออนไลน์เลย ใครที่เป็นผู้ปกครอง อยากมีความรู้ในการเลี้ยงเด็กอนุบาล เลี้ยงลูกตัวเองก็ได้ เออ เลี้ยงลูก ก็ไปดูเน็ตป๊าม้าได้นะคะ เราก็จะได้ฟัง Family Program ของเพื่อนทุกประเทศเลย ถัดมา อันถัดมาเป็น educational อะไรนะ อ๋อ intercultural education ใน early childhood education again อันนี้ guest speaker เยอะมาก หลักๆก็จะเป็นคุณชองพูดชื่อไม่ได้ เป็นคนเบลเยียมและฝรั่งเศส เออแล้วแต่ไปทำงานที่โมร็อกโกก็จะเล่าถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเด็กๆ ในการเล่นของเล่นเขาอะไรแบบนี้เป็นยังไงต่างๆ ซึ่งไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณฉันไม่อยู่อ่ะ เออ ไม่รู้เพราะว่าส่วนมากวิชานี้อ่ะมันมีแต่แบบฟังอ่ะ ฟังฟังฟังเลคเชอร์ฟังฟังอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ได้แบบ ได้กิจกรรมทำมาก เราก็เลยสติหลุดบ่อยนะคะ เขาเรียกว่า zone out บ่อยมากๆเลย วิชาถัดมาก็เป็นเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ Toy Museum ที่อิสตันบูลเนาะ ก็จะมีไปดูพิพิธภัณฑ์ toy ของเล่นแล้วก็พิพิธภัณฑ์การละเล่นก็คือ 2 พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์หนึ่งจะเกี่ยวกับของเล่นตั้งแต่โบราณยันปัจจุบัน กับอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งเกี่ยวกับของเล่นที่เกี่ยวกับพวกการละเล่นต่างๆ เออตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็ไปดูแล้วก็มาทำอะไรอะทำรายงานเสร็จแล้วก็ทำโปรเจกต์เวิร์กช็อปนำเสนองานอะไรพวกนี้ เออ เหนื่อยงานเยอะวิชานี้งานเยอะมาก ถัดมาmethodology ก็คือ research methodology เป็นแบบควบของเทอมหนึ่งเทอมหนึ่งเราเรียนแยกเนาะ quantitative กับ qualitative ใช่ไหม แต่อันเนี้ยรวมกันเลย ก็ชิลอีกก็คืออาจารย์บอกว่าเธออยากเรียนอะไรเธอบอกฉันฉันจะสอนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะสอนตามเนื้อหาที่อยากสอน ซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้ request ว่าอยากเรียนอะไรเป็นพิเศษ แต่อาจารย์บอกว่ารุ่นก่อนอยากเรียน SPSS อาจารย์ก็จะสอนแต่อันนี้รุ่นฉันฉันก็ไม่มีใคร request อะไรเป็นพิเศษ ก็คืออยากเรียนทั้งหมดเลย บอกอาจารย์อยากเรียนทั้งหมด อาจารย์ก็สอนเป็นวิชาที่หน่วยกิตเยอะที่สุดแล้ว 8 หน่วยกิตเราเป็นวิชาที่ได้เกรดน้อยที่สุดในเทอมนี้ ได้ไม่ถึง 90 นะคะ ได้ 80 เท่าไหร่ 87 ซึ่งก็คือถ้าตีเป็นไทยอะ 85 มันยังได้ A ใช่ไหม แต่ถ้าตีเป็นระบบตุรกี 87 น่ะ มันไม่ใช่ AA อ่ะ มันเป็น BA อ่ะ มันเหมือนแบบอารมณ์ 3.5 ไม่ใช่เกรด 4 เออ เสียใจเกรดตกวิชาเดียว เพราะอะไร เพราะไม่ค่อยเข้าเรียนนะคะ แบบไม่เข้าเรียนที่เป็น ถ้าวันไหนไม่ใช่ออนไลน์ก็จะไม่เข้า เข้าเฉพาะวันที่นำเสนองานตัวเอง แรงไหม แรงอ่ะ แล้วก็วิชานี้ก็จะทำ midterm final เออได้คะแนน midterm แย่ด้วยแหละ แล้วก็ทำไม่ถูกจริง ๆ ด้วย เออ แย่เองอันนั้นผิดเองด้วย แต่อาจารย์อะดีมาก อาจารย์คือแบบตอนนี้นี่กำลังทำ thesis อยู่เนาะ วิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเมลถามอาจารย์คนนี้ตลอดเลย แล้วเขาก็แบบช่วย3-4รอบแล้วอะช่วยตอบคำถาม ช่วยแก้ไข ช่วยอะไรให้ คือดีมาก แต่เขาไม่ใช่เป็น supervisor แล้วนะ เออ supervisor เราสอนวิชาอะไรวะ ทุกคน สอนวิชา Sociology yeah supervisor เฮ้ย ไม่ใช่ gender <laughs> supervisor เราสอนวิชา gender แค่ไม่ค่อยเข้าเรียนนะคะ ถัดมาวิชาสุดท้ายก็คือวิชาภาษาตุรกีภาษาตุรกีอันนี้ก็ทำเป็นระบบเนาะแบบว่าเป็นหนังสือแหละ เป็นแบบเรียงมาวันนี้อยากจะเรียนเรื่องอะไรเรียนเรื่องอะไรก็ไปตามลำดับ ซึ่งอาจารย์คนนี้เขาสอนภาษาตุรกีให้กับเด็กนักศึกษาต่างชาติทุกๆโปรแกรม Erasmus ปตรีเขาก็สอนเนาะก็คือ pattern เดียวกัน แล้วก็ส่วนมากมันจะเน้นเกี่ยวกับ grammar ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเป็นด้วยตัวอาจารย์ หรือว่าเป็นด้วยตัวภาษา คือเน้น grammar มากกว่า ที่จะเน้นให้เราได้คำศัพท์ สงสัยคำศัพท์อยากให้เราแบบไปศึกษาหาเอง ไปเรียนรู้ไปฝึกอ่านไปท่องเอง เพราะว่าของสเปนอ่ะจะเน้นแต่ท่องให้ท่องศัพท์ท่องศัพท์ให้เรารู้แต่คำศัพท์ให้เยอะเท่าที่จะรู้ได้อะไรอย่างเงี้ย grammar นิดเดียวไม่ได้เยอะ แต่ตุรกีนี่คือ grammar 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 เออคำศัพท์พูดนิดเดียว แต่ส่วนมากมีแต่ grammar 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 อะเราว่าเพื่อนเราก็บอกว่ามันน่าจะเป็นด้วยตัวภาษาเองมากกว่าเขาแบบ grammar ของตุรกีมันค่อนข้างซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย มันต้องรู้อะเออ ทุกคนมันเดาไม่ได้ ใช่ แต่อย่างของสเปนอะมันไม่ต้องรู้เยอะมั้งส่วนมาก มันยังพอแบบถูได้ไทยกับอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ โดยรวมเทอมนี้คือสรุปคือหนีเรียนหนีเรียนบ่อยบ่อยมากๆแล้วอะไรอีก ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรใหม่มาก นอกจากวิชา sociology แต่ก็ยังจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยทบทวน เพราะมันไม่มีสอบ การบ้านงาน final มันไม่ได้ใช้ความคิดมากอะเออ ทุกคนงาน final ทุกวิชาเลยนะ ในเทอมเนี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้ความคิดเท่าไหร่เลย เป็นเพราะงานอะไม่ค่อยได้ให้ใช้ความคิดด้วยแหละ แล้วเราก็เลยจำอะไรไม่ได้อะเราเป็นเพราะอย่างเงี้ยด้วยอะเออ เราไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วเทอมนี้มันก็ผ่านไปเร็วมาก คือเริ่มเรียนแค่ เต็มเดือนตุลาเนาะ เปิดเทอม1ตุลา แต่ว่าตอนสเปนมันเปิดตั้งแต่กันยาไง อันนี้เปิด1ตุลา พฤศจิกาธันวา3เดือนเองหมดแล้ว แล้วก็มกราเรียนแค่สองสัปดาห์แรก สัปดาห์แรก ที่เหลือสอบ เรียนแค่3เดือนคือมันหมดเร็วมาก แล้ว3เดือนเนี้ยไปโรงเรียนคือครึ่งหนึ่ง น้อยกว่าครึ่งเลยซ้ำแล้วก็ที่เหลือเป็นออนไลน์ เออ เราก็เลยแทบจะไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าได้เรียนอะไรไปบ้าง เหมือนชิลๆ เขาคงอยากให้เที่ยวเขาชอบอ้างว่าเออวันนี้ไปเที่ยวแล้วแบบบางคาบอ่ะเขาชอบงดคลาสชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เพื่อนดราม่าบ่อยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่า เป็นด้วยตัวบุคคลหรือว่า เป็นด้วยตัวโปรแกรมเราก็ไม่รู้ <laughs> ฮิฮิฮิอะไรดี หมดแล้วเราจะหมด10นาทีแล้วก็ โดยรวม3เทอมนี้ โอเคผ่านมาได้ตอนเนี้ยพูดแต่เรื่องดีเลยใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเวลาเรียนอ่ะเกิดเรื่องผีๆขึ้นทุกเทอมเลยนะทุกคนแล้วมีดราม่าทุกเทอมมันไม่ได้แบบ smooth แบบอย่างที่เราเล่าเนาะมันก็มีดราม่าเยอะมากแต่ตอนนี้จำดราม่าอะไรไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้วลืมแบบลืมเลยอะทั้งๆที่เพิ่งหมดเทอม 3มาแค่แบบ2เดือนเราปิดตอนสิ้นเดือนมกราเนาะเรากลับไทยกุมภามีนาเนี่ยเพิ่ง2เดือนเองอะคน แบบลืมแล้วอะถึงต้องทำอัดวิดีโอทำเป็นแบบไดอารี่บอกตัวเองไว้ แล้วก็ เทอมนี้มันก็จะมีการเลือกว่าเทอม4อ่ะคุณจะได้ไปประเทศไหน ซึ่งก็ดราม่าหนักมากหนักหน่วงเลยเราก็โดน assign มาอยู่ที่ตุรกีนะคะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าทำออนไลน์ได้เราก็เลยกลับไทยมาทำออนไลน์ที่ไทยเย้บ๊ายบายจบแล้ว3เทอมเทอม4ไม่มีรีวิวนะคะเทอม4รีวิวมีแค่กินนอนกินนอนกินนอน thesis อันสุดท้ายเลยกินนอนบาย